สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็คือคลิป Pick a Card ฉบับสั้นๆนะคะ ตัวเลือกเนี่ยน้ำจะให้เพื่อนๆเลือกจากตัวเลขนะคะ กองที่1น้ำจะขึ้นตัวเลขไว้นะคะ ถ้าเกิดชอบตัวเลขที่กองไหนเนาะ ก็เลือกกองนั้นนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มกันที่กองที่1เลยนะคะ น้ำขอดูลัคนาราศีนะคะ ของเพื่อนๆกับคนที่อยู่ในใจนะคะว่า พลังงานกองที่1เนาะ อยู่ลัคนาราศีใดนะคะ เมถุน ตุล พิจิกนะคะ ธาตุน้ำ โอเค ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็เมถุนกับตุล เมถุนตุลกุมเลยนะคะนี่ธาตุลมกับธาตุน้ำนะคะ กองที่1มาดูข้อความจากคนคนนั้นกันนะคะ ว่า เขาต้องการสื่อสารอะไร น้ำจะเปิดให้10ใบนะคะ เริ่มกันที่ไพ่สำรับนี้ก่อนเลย ขอ Message จากคนคนนั้นค่ะ กระเด็นออกมานะ เรากำลังเผชิญกับปัญหารอบด้าน และไม่มีอารมณ์ที่จะโฟกัสเรื่องความรัก เราขอโทษถ้าเราเคยทำให้เธอรู้สึกแย่ เสียใจ หรือแม้แต่กระทั่งเสียน้ำตาเพราะเรา เราอยากจูบเธอนะคะ เราเสียดายนะที่เราทำตัวแย่ๆกับเธอทั้งที่เธอดีกับเรามาก เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นไพ่สำรับนี้ เขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะ คือคนพิเศษของเขานะคะนี่ เธอคือคนพิเศษ หนึ่งไม้นะคะ มันเหมือนกับเขารู้สึกแหละว่า เพื่อนๆคือคนที่เขาเนี่ยอยากได้ โอกาสนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ เขายังคงมี passion กับเพื่อนๆอยู่นะคะ คนคนนี้เนาะ เขาบอกว่าในตอนนี้นะคะ มันยังไม่ใช่เวลาแบบ ยังไม่ใช่เวลาของเราอะค่ะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาหรือยังไม่ใช่เวลา ให้ฉันได้มีคุณ น้ำขอ6ใบแล้วกันนะคะ จะได้พอดีเนาะ ฉันรักคุณอย่างแน่นอนนะคะ แบบเขาบอกแน่นอนฉันรักคุณนะคะ ข้อความสุดท้าย ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆมันจะแตกต่างออกไปนะคะ เหมือนเขาหวังว่า เรื่องทุกๆอย่างอะค่ะแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแตกต่างออกไป จากที่เขาแบบ หวังไว้หรืออะไรแบบเนี้ยน้ำรู้สึกว่าเขาแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะเสียอิสรภาพที่เขามีอยู่ในตอนนี้ แต่เขาก็รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายที่เขาทำตัวแย่ๆ ทำให้เพื่อนๆต้องเสียใจ แต่เขายังมี passion นะคะ ยังอยากจูบเธอ เขาอยากมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วก็อยากได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เพราะสำหรับเขาแล้วเนี่ย เพื่อนๆคือคนพิเศษสำหรับเขา และนี่ก็คือ Message สั้นๆจากเขานะคะ ขอไปต่อกันที่กองที่2เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพื่อนๆกับคนที่เพื่อนๆคิดถึงนะคะเนี่ย อยู่ลัคนาราศีใดนะคะ คนกองที่2ลัคนาราศีตุลนะคะ เมถุน พิจิกนะคะ ราศีสิงห์ กรกฎนะคะ พฤษภ โอเคมี ตุลเมถุนพิจิก สิงห์แล้วก็กรกฎนะคะ มีคนถามว่าถ้าเกิดมาเลือกแล้วมันไม่มีราศีฟังได้ไหมก็ฟังได้นะคะ อยู่ที่เราแบบตั้งจิตไว้ที่กองไหนนะคะ แล้วก็ดูข้อความจากกองนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ มาดูกันเนาะ ขอ Message จากคนคนนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆ โดยเริ่มที่ไพ่ชุดนี้ก่อน ความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของเรา เราแตกต่างกันมากจนเกินไปเหมือนความสัมพันธ์จะไปต่อยากนะคะ เรารู้สึกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิต เราชอบเวลาที่เธอทำอะไรโก๊ะๆเพราะมันน่ารักดีนะคะ ข้อความสุดท้าย เรายังไม่แน่ใจว่าเราต่างเป็นคนที่ใช่ของกันแล้วหรือยังนะคะ เหมือนกับช่วงนี้เขาแบบยุ่งๆอะค่ะ ยุ่งกับสิ่งรอบๆตัวเขา แล้วเขาเหนื่อยมากๆจนที่เขาแบบ ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะ เหมือนต้องไปโฟกัสกับ งานกับเรื่องรอบตัวเขาอะไรแบบเนี้ย มาดูชุดนี้ต่อนะคะ ข้อความนี้มันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะค่ะ เขาสามารถที่จะทำได้นะคะ เหมือนเขาแบบพร้อมที่จะ ทำอะไรก็ตามอะค่ะ ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย เพื่อคุณ <laughs> เขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆจะเลือกเขาไหมนะคะ เธอจะเลือกฉันไหม เนี่ย <laughs> เขาจะแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าเขาสามารถแบบทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับข้อความนี้นะคะ เขาบอกว่า เขาฝันถึงเพื่อนๆมากจนเกินไปนะคะ แบบฝันถึงเพื่อนๆบ่อยเลยคนคนนี้นะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับห่างไกลนะคะ แล้วก็แตกต่างกันมาก <laughs> ก็อาจจะมี 18 บวกด้วยนะคะ สำหรับกองนี้เนาะ เหมือนเขาแบบ อยากมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเพื่อนๆนะคะ แบบ ฉันพร้อมค่ะ ฉันพร้อม <laughs> โอเคค่ะ เนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาบอกว่าเขาเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกับเพื่อนๆนะคะ มันเหมือนกับ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกันนะคะ หากเพื่อนๆชอบเขานะคะ เขาก็ชอบเพื่อนๆ ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงอยู่เนี่ย เขาก็รู้สึกแบบนั้น นี่ก็คือข้อความจากเขานะคะ มันเหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขากับเพื่อนๆเป็นคนที่ใช่ของกันแล้วหรือยังนะคะ แต่เขาก็ปรารถนาในตัวเพื่อนๆนะ เนี่ย แล้วก็พร้อมด้วยนะคะ พร้อมที่จะแสดงให้เห็น ทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วเขาฝันถึงเพื่อนๆบ่อยด้วย ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะแตกต่างกันมาก หรือว่าอยู่ห่างไกลกันยังไงนะคะ เขาก็อยากรู้อยู่ดีว่าเพื่อนๆจะเลือกเขาไหม เขาชอบเวลาที่เพื่อนๆดูโกโก้นะคะ แบบ มันดูน่ารักอะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองสุดท้ายเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะคะ น้ำขอดูลัคนาราศีของเขากับเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่า อยู่ที่ลัคนาราศีใดนะคะ หากไม่มีก็รับชมต่อได้นะคะ มา ดูซิ ธนูนะคะ ธนู มังกร ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ลัคนาราศีมีนนะคะ แล้วก็ พิจิก ตุลโอเค มีธนูมังกร เมถุนตุลกุมนะคะ มีนแล้วก็พิจิกนะคะ ที่เด่นๆเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็รับชมต่อได้นะคะ อยู่ที่เราตั้งจิตว่าเราเลือกไพ่กองไหนนะคะเพื่อนๆ มาเรามาดูข้อความจากเขากัน นั้นจะเริ่มที่ไพ่ชุดนี้ก่อนเลยนะคะนี่ ขอ Message จากเขาถึงเพื่อนๆหน่อยค่ะ เปิดโอกาสให้เราสองคนได้ห่างกันและคิดถึงกันบ้างนะ กระเด็นออกมานะคะ 2ใบ เขาบอกว่า เพื่อนๆนะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเขานะคะ เธอคือหนึ่งในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา และเรากำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เราเคยทำไว้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุย แต่เราคุยไม่เก่ง และไม่รู้ว่าจะคุยอะไรนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ น่าจะแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยนะคะ แค่เขาคุยไม่เก่ง นะแล้วพอคุยกันก็มักจะคุยกันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะนี่ อุปสรรคในความสัมพันธ์ของเราคือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ใต้สำรับนะคะ เราอยากกอดเธอไว้แน่นๆ แล้วบอกกับเธอว่าอย่าคิดมาก เรามีแค่เธอคนเดียวนะคะ มาต่อไปเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ แน่นอนฉันรักคุณนะคะ น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้เขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามเนาะ เขาค่อนข้างที่จะหลงไหลนะคะ แล้วก็หมกมุ่นในรูปร่างของเพื่อนๆนะคะเนี่ย เขาชอบแบบหุ่นเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหุ่นแบบไหนก็ตาม เป็นแบบสิ่งที่เขาชอบเลย ฉันกลัวที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเหมือนแบบ มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีคนมาชอบเยอะ สามารถเลือกใครก็ได้ ฉันหวาดกลัวนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าจะ เป็นสายคิดมากนะคะเนี่ย ทั้งกลัวที่จะพูดคุย แล้วก็กลัวว่าเพื่อนๆจะแบบ มีคนอื่นนะคะ แบบ เพราะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเพื่อนๆแบบ ดูมีคนมาชอบเยอะ เหมือนกับเขาแบบคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีตัวเลือกอะไรแบบนี้ ข้อความสุดท้ายค่ะ ไลท์นะคะ เพื่อนๆน่าจะดูโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นแสงสว่าง ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แต่ยังไงเขาก็ตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เพราะยิ่งห่างกันนะ เขายิ่งคิดถึงเพื่อนๆ คนคนนี้เนาะ ไม่ว่าเขาเคยทำอะไรนะคะ เขาได้รับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าเพื่อนๆคือคนที่แบบ เป็นสิ่งดีๆนะคะ เหมือนแสงสว่าง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สั้นๆเนาะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิป Random Shot แบบสั้นๆต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะมาทำ ตามลำดับที่โหวตกันไว้นะคะสำหรับหัวข้ออื่นๆนะคะ ใครมีอะไรแนะนำสามารถโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้น้ำทำหัวข้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลย และเร็วๆนี้น้ำกำลังจะเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนหรือว่าคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์แล้วก็ ติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดกับน้ำได้นะคะ น้ำก็จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งในคลิปนะคะ แล้วก็น้ำมีการเปลี่ยนแปลงกฎแล้วก็อัปเดตราคาเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย